เอาไหม
อัดขึ้นมาเห็นตัวกันจอนอัดขึ้นมา
เดี๋ยวมัน
อัดขึ้นมา
เอา
เอ้ยซ้อนลึกๆซ้อนลึกๆพี่ไหม
เดี๋ยว เอาลึก
ลึกๆ
บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอา
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
โอ้โหตะภาพ
โอ้ยไปเห็นเดี๋ยวไว้
ตะภาพตะภาพตะภาพ
เห็นเห็นเห็น ฮะ บ่เห็นสักครับ เดี๋ยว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 
จับดึงขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
จับสาย อัตภาพครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน โอ
เอาหัวมัน
้
โอ้บ่ได้ใหญ่เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่เกิน ลงไปอุ้มเลยบอพี่ไหม
โอ้
ว้าว
สัตว์เอ้ย
สัตว์ประหลาดครับ
โอ้ โอ้
อัดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเก็บไปก่อน
โอ้โห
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 โอ้
ครับถ้าไม่ใช่พี่อีเฮ้ยติดขาติดขา
ติดติดตีนเลย
โอ้โห มันเข้าได้บ่ล่ะ
โอ
โอ้ย้เข้าเอาหัวเข้า เอาหัวเข้ามา หัวหัวมันอยู่นู่น โอ้โห
เข้าไปได้หรอมึง เข้าไปได้ โอ
พี่ตักเข้าไม่ได้ครับ
้
เออ
โอ้ครับครับครับ
อยู่ปะ
โอ้
เออ
ย
เร็ว เรียบร้อยครับ อยู่ปะ
อยู่วะอยู่วะ
อยู่ปะเฮ้ยเต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเอา เอาไปเอา ไปไปไป
จับ
ไปไป ขัดตรงขัดตรง
จับมือ
ไป จับกันน้องมานี่
โอ้ย
จับกันน้องมานี่เอา
โอ้ย
นมจับแม่
โอ้ย
เฮ้ย จับแม่
จับยังไง
จับ
จับยังไงล่ะ
จับขามันจับขามัน
โอ้
จับกันน้องมานี่
เดี๋ยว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 
จับขามันเอา
เฮ้ย
ไปไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
เดี๋ยวก่อนนะโอ้ค่อยนะ
จับขากันดิ เออเอออย่าให้มันดิ้นนะ ไอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป จะไป
เร็ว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 รีบขึ้นมา
ไป
ไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็ว
เอาหัวไว้ มึง
เร็ว
หัวไว้
มึงยังไง
มึง
เร็ว
เออ
เร็วเร็วรีบรีบขึ้นมา
เออ เดี๋ยว
เร็วเว้ย
จับก่อน
เร็ว
ขึ้นไปขึ้นไป
เร็ว
ขึ้นไปแม่
ขึ้นมาไปเร็ว
ขึ้นไป
เร็วเร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เฮ้ย
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด วนไปเลย
เอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวกูไปกัน
ขึ้นมา
จับไปเลย
ขึ้นมา
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
ไปก่อนไปก่อนค่อยเก็บมัน
เอาใส่ส่งมาส่งไฟ ส่งไฟ
เดี๋ยวรีบเอาขึ้นไปนู่นเลย
เอา
โอ้โห
โอ้
เร็ว
ไปโอ้โห
ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันฟื้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเอาอย่างมา นี่
เร็วเร็วเอาขึ้นมาก่อน เอาไง
ยกไว้ยกบอลตัว จับปวดข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไป จับมันนี่อย่าไปจับมัน
เอาเอา
ขาขาดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอามาทางนี้ทางนี้
ฮะ